เอาใส่ไข่ด้วยไหมครับ
ใส่ไข่ด้วย
ครับ
อันนี้ขนมโตเกียวโตเกียวใส่ไข่ให้เบิ่งวิธีเฮ็ดได้ไหม
ครับ
ผมลง YouTube ให้ แป้ง
ครับ
เพราะว่าเคยกินแต่ก็ม้วนแล้วแหม
อา ครับ <chuckles> บ่ได้เห็น
<laughs>
เห็นแบบนี้แม่นบ่ครับ
เออนี่แม่น บ่เห็นเห็นแต่ม้วนแล้วแหละ
<chuckles> ครับผม
กินตอนนั้น อยู่โรงเรียน
โอเคครับ
เออนี่ใส่ใส่ไข่เออ โอ้ยน่าอร่อย เออมันก็สิคือใส่ทอดไข่เนาะนี่เนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
เออ เออใส่ทอดไข่
เหมือนกัน แต่ไม่มีน้ำมัน
เออแต่ไม่มีน้ำมันก็คือโอเค
ครับ ครับ
เอออันนี้ ไม่มีน้ำมันไม่มีคอเลสเตอรอล
ใช่ครับ
อืมในไข่
เอาเป็นไส้หวานใช่ไหมครับ
ไส้หวานไส้หวานครับไส้หวาน
ครับ
หวานนิดๆกินเป็นของหวาน
ครับ ครับ
ใคร อยากกินไส้เค็มก็กินไส้เค็มก็มีฮอทดอกใช่ไหมพวกไส้เค็ม
ฮอตดอกหมูสับครับ ฮอตดอกหมูสับ
เออฮอทดอกหมูสับ
พริกเผา ซอสพริก พริกไทย
เออสดโอ้มี
เยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะด้วยนี่หลายรส
ครับ หลายรสชาติครับถ้าจะเป็นรวมก็จะเป็น
หลายรสชาติ
มีหวานกับเค็มปนกันครับ เป็นไส้ผสมครับ
อันนี้ถั่วเขียวดีหน่อยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเคแล้วของชอบเลย
ใช่ครับ อันนี้
จำได้ว่าเคยกินแต่ไส้ถั่ว
ครับไส้ถั่ว
ตอน ไส้ถั่วอร่อย
อันนี้ใบเตยด้วยนะครับ
ใบเตยนิดหน่อย
ครับ ใบเตยนิดหน่อยเนาะ
อันนี้ใบเตยนิดหน่อย
ครับ ฮอตดอกเอาไหมครับ
ไม่ฮะฮอทดอกไม่เอาฮอทดอกไม่เอา
ไม่เอาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราสุกแป๊บเดียว
ครับ
แต่เราไม่ถึงสิบนาทีน้อยเนาะ
ครับ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับ
เออไม่ถึงสิบนาทีก็ได้ละ
เพราะว่าเตามันเรามันร้อนอยู่แล้วครับ
เออ
ร้อนได้ประมาณ
เออนั่นนะ
ความร้อนมัน
รถอะไร
รถซ่อมแอร์ครับ
โอ้ รัดรัดพ่อแม่